มาเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ ผมมาจับปลามานอนนานำกัน มาเด้อมาเด้อ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย ยินดีต้อนรับสู่ Van of Love Channel ครับผม วันนี้นะครับเราจะพาไปชมวิถีชุมชนคนทำนานะครับ หลังจากทำนาเกี่ยวข้าวเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาเอาปลากันครับ ซึ่งเอาปลาจากบ่อนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้มาที่นาของน้องสาวครับ มีประมาณ สิบ ไร่เนาะมี สอง บ่อนะครับ เราก็จะมาดูดสระนะครับ เอาปลานะครับ ก็ได้นำรถบ้านครับมาจอดนะครับ จะนอนนาครับ วันนี้เราจะนอนกันที่นี่ครับ พรุ่งนี้เช้าเก็บปลาเสร็จเราก็จะกลับกันนะครับ ลองเข้าไปชมในคลิปนะครับ
จอดเข้าที่เรียบร้อย ครับ
เดี๋ยวจะจัดเตรียมสถานที่ครับ
บรรยากาศรถเรานะครับอุ้ย เตรียมพร้อมสำหรับคืนนี้ นะครับผมชุดนอนนา ชุดนอนนากำลังชาร์จครับผมได้ใช้แน่วันนี้ บรรยากาศรวมๆครับสามร้อยหกสิบองศา เถียงนาน้อย ดูดบ่อเอาปลา หลังเกี่ยวข้าว ครับห้องน้ำก็เตรียมเต็มไปแล้วครับสำหรับคืนนี้ เดี๋ยวค่อยจัดเซตอีกทีนะครับ
ครับเราไปดูบ่อกันเลยครับมีสองบ่อครับวันนี้เราก็จะทำการ ดูดครับเอาน้ำออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการจับปลานะครับ ที่อยู่ในบ่อนะครับ ซึ่งบ่อก็จะมีอยู่ด้วยกันสองบ่อนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อเล็กครับซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับน้ำก็อยู่ปริมาณปริมาณหนึ่งครับ และอีกบ่อใหญ่ครับตามมาดูเลยนะครับอยู่ตรงนี้ครับ คือเมื่อเราทำนานะครับหลังจากน้ำแห้งนะครับปลาก็จะลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ
โอ้ยปลาหลายคัก ปลาเต็มเลยครับ พระอาทิตย์เริ่มลง ไปแล้วครับเพียบเลย หอยเพียบ โอ้มีหอยเต็มเลย โอเคสมาชิก โอ้ปลาเพียบไปดูใกล้ครับ โอ้ยมือมืออย่าสะบัด โอ้ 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 ตัวใหญ่มาก เพิ่มดูดิยกเลยเพิ่มดูกันโอ้
ให้มาคุกขี้ดินไปหน่อยเพราะว่า พอมีขี้ดินใช่ไหม
หนุ่มน้อยครับหนุ่มน้อยดาราของเรา กำลังลากปลามา ยกขึ้นไป ไหวไหม โอ้โหแข็งแรงมากครับคนนี้ ข้าวไม่ค่อยกินแต่แข็งแรงมาก <laughs> ดาราน้อย กำลังเจริญเติบโต
โอ้โห
วิถีชุมชนครับผมดูสิ วิถีชุมชน
โอ้โห
ว้าเต็มคาราเบล <laughs> เออเดี๋ยวลงไปดูก่อนไปลงอีกทีป่ะ ไปลงไป
เอาสอง
มาเด้อจับปลาพ่อแม่พี่น้อง น้ำก็ลงแล้ว ปลากระพุดกระโพหอยกระไหล ครับดารายัง ตึงอยู่ หน้าสถานีจับปลา ไม่ยอมลดละ
ลุงเอาปลานี้ให้เขาดู
ประกัดดิ นี่ครับ คนนี้ได้นั่งไปแล้ว
นี่ดูผลงานอ๋อ
ไหนดูผลงานสิ
ดูผลงาน
<laughs> อันนี้คืออะไรลูกอันนี้คือหอยใช่ไหม
ตกเลยดิ
เฟรมนี่หอยปะลูก
ครับ
โอ้หอย
โอ้ยโอ้ยอย่างนี้
โอ้ช็อกเกอร์
ตัวก็ใหญ่
สามร้อยหกสิบองศาครับ กลางบ่อกลางบ่อ โอเคครับกำลังนุนเนียกำลังนุนเนียปลาจับปลา ปีละหนึ่งครั้งครับปีละหนึ่งครั้ง
โอ
เห็นไหมเห็นหน่วย้มาเนี่ย
จริงว่ะสองตัว
นี่มีสองตัว ให้จับมาจับ
จะเอาไงก่อน
แต่หาวิธีก่อน
อุ้ยอะไรอ่ะ
ชักเกอร์ต้องตกใจ
เฮ้ยยา อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
มาดูกันนะครับ
นี่ไงเอาถุงนะ
นี่เห็นไหม เนี่ยถุงนั่นเลยถุงด้านหลังครับปลาดุกครับเย้
ปลาปลา
ปลาดุกนา
เพิ่มจับนี่อาจารย์นะจับไป สองตัวพี่
อันนี้อีกตัวสองตัวครับ
เป็นตา ปลาเลย
อ่ะเพิ่มมาเย้อ่ะถ่ายรูปก่อน
แม่มือมือเลือดบ่ได้เลือด
หนึ่งสองสามเอ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยสองมือจับปลาเลยเพิ่ม
ใหญ่ไหม โอ้สุดยอดเอาทองเดินกล้องกล้อง
ไปไปไป
กล้องดูสิ โอ้
ซูม
ตัวใหญ่มาก
มาลงมา
ยอด
เดี๋ยวไปดูเออ้
โอ ถือไว้ถือไว้
ตัวมามาตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ไหนดูสิ โอ้โห ตัวใหญ่มาก
หาวิธีเอาไปสกินนี่แหละไอ้เอ้ย
ครับผมตัวใหญ่จริงๆมีสมาชิกมาเพิ่ม คนเก่าก็ยังนิ่งอยู่นะครับแม
พ่อมาแล้ว
ด
ดึงออกไม่ได้ขานะติดเลย
คนเก่าไม่เคลื่อนครับ
ท่านปลาอะไรไม่รู้
นายลูก ชักเกอร์ชักเกอร์ชักเกอร์เดี๋ยวปล่อยไว้ที่เนี่ยไม่รู้จะทำอะไรกับเขา ครับมันอยู่ในอะไรนะ มันอยู่ในซากไม้เนาะมาแล้วมาแล้วอยู่ในซากไม้ โอ้โหนี่อะไร
ปลาซ็อกเกอร์โดด
ดุกดุกกันมาแล้ว
เอามามาเลยกำลังมา
มาเด้อ
กินเขา อ่าลงมา
เด้อมาซอยแน่อันนี้ก็ปลาเนี่ยแอบแอบอยู่ นี่ปลาตัวเนี่ยโอ้ปลาเข็งตัวเนี่ย
เออเหยียบเลยวะ
โอ้ใจเย็นลูกไม่ต้องไม่ต้องรีบ
มึงรีบลูก มาจับลูก
นี่แล้ว โดนโดนสเต็ปวิ่งเร็วแดง
เดินช้าๆลูกไม่ต้องรีบมันจะเกิดมีหนามมีอะไร อยู่ข้างในเนาะมันเป็นรูอ่ะ โอ้สุดยอดอ่ะ นี่ปลาช่อน อืม มีหลายตัวครับอยู่ในนี้
พูดอะไรพี่
แอบอยู่โอ้
ลุกแล้วลุกลุกลุก โอ้พี่ลุกลุก
ระวังเหน็บขา
หาหัวกัน
แม่นแม่นจัด
อืม
จับยากนิดนึงเนาะต้องใช้วิชา <laughs> มันจะเงี่ยงจะปัก
นี่
มาโอ้ตัวใหญ่ครับวิถีชาวบ้านนะครับชุมชน จับปลา นะครับปีละหนึ่งครั้ง
ออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับ
โอ้คือได้ท่านหูเนี่ย เปิดมง หงปลานี่ว่ะ
งานมันหมดพี่
โอ้เนาะ
โอ้ตรงไงพี่ตรงไงโอ้โห้
โอ ยจอดบักไงเลย มันอยู่เด้งเด้นี่ มันไปอยู่ด้วยกัน
โอ้โห ผมเดียว
เต็มเลย ยอดเลย นี่รูนี่รู ปาด คือได้หลายครับเราไปเลย โอ้โหสุดยอดเลยครับ นะครับผลผลิตสำหรับวันนี้ อันนี้ก็เป็นหอยนะครับผม อันนี้ก็เป็นอะไร ปูโอ้สุดยอด
ตัว
<laughs> แม่ครัวสุดสวย กำลังต้มปลา อันนี้ยังเครื่องวะเอาไม้ใส่น้ำมันนี่วะ
เครื่อง น้ำแถวนี้แหละ
น้ำเทียงหน้าแล้ววะเปิดเครื่องเอาใส่เข้าไป
นี่ไงใส่
ใส่แป้งนวดแล้ววะ
เกลือ
นี่ครับปลา ปลานาครับปลานา
โอ้ได้กลิ่นของข่าตะไคร้ละ
โอ้ยเป็นจะกินครับ หอมข่าตะไคร้เอากินมันดีเด้อ <laughs> โอ้ยปลาเอาแห้งเด้อ แซ่บ
ถูกดีป่ะ
ครับเอ้ยต้มปลาไปจะแซ่บแท้
มาดู
หอมเลยเอาหอมใส่เนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นค่อยปรุงค่อยปรุง
นี่ต้องเอาค่อยปรุงเนาะเออบรรยากาศครับผม พ่อแม่พี่น้อง
ปลาใช้มะขามหน่อย
ใช่ใส่มะขามหน่อยเมื่อกี้เห็น
ขอใส่หน่อย
เปรี้ยวๆ เอาเบิ้งแน่นางเอกเว้ยนางเอกย่างปลา ครับทากินครับย่างปลา
หม้อจะต้มปลาจะมันบ่ฮ้อนบ่บ่
อันนี้คือ อันนี้อย่างนี่
เรื่องเขา
หนึ่งเข่าเปิด อันนี้ครับนี่ครับเห็นไหมครับ รีวิวไปแล้วครับนี่ครับชุดล้างจาน
โอ้ต้มแห้งเหมือนตรงนี้ว่าบ่
พันล้านวิว ตำขุงก็ ส้มตำก็รอ เครื่องปรุงอันนี้ได้สนะหอยได้เฮ็ดหยังมาดิ
หือ
ต้มดิ
ไปไม่เท่าขาย
ลวกตัวเนาะลวกลวกจิ้มตัวเนาะให้น้ำจิ้มเนาะโอ้ยหอย
ล้างมือให้แน่เด้อ
นะ สุดยอดเลยครับ ครับ
เอาแม่อันนี้ปลาอะไรปลา
โอ้เฮฮาปาร์ตี้
เอาไปล้างนี่ก่อนลูกในปลาล้างเพิ่ม
บรรยากาศครับบ้าน
โอ้นี่ไปเอาเอาไปย่างมันได้นี่ตัว
ปลา
ๆกินข้าวนา
นี้ เอาไปย่างตัวนี้ตายแล้วนี่
ดูสระ
ชอบสองตัวเออนั่นแหละ
โอ้ปลาขาว
ล้าง
มาเด้อกินข้าวนำกัน มาซุมข้าวกันครับผม
โอ้ยเป็นไงแล้วกินข้าวนะ
อร่อยอร่อย
กับข้าวโอ้สุดยอด
มาเด้อมาเด้อ แซ่บเนื้อแซ่บป่า
น้ำ
อืมแซ่บ
เก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวยผมมี
อืม
ต้มมะขามกับแซ่บ
อืมใช่เลยต้มปลา
เอาส้มตำอ่ะ ส้มตำก็แซ่บอ่ะเนาะ
ไม่ต้องเสียยังอะไรอยู่
อืม จำแม่ทำดิ
หวานมากเลย
ไปดูว่ะ อยากเปิดประตูหน้า
มันห่อนประกอบเลย เขาเนี่ยนอนเลย
ไม่เอาต้อง ตั้งแต่ ก็บ่ค่อยมาเปียปานไหนดอก อาพี่ บ้าน อันนี้มันเสียบ
อ้าวปลาหาย
เอา
เลิศเลิศแซ่บอยู่
อ่ะ
ช้อนอ่ะ
ใครเป็นคนจับนะปื้มเนาะใช่ไหมลูก
เยี่ยมสุดยอดมือเนี่ยลุยเอาไปจากเลย
ปื้ม อ่าอามักอันกรอบๆ
มือลุยเอาไปจากเลย
ยังไง
ตอนไหนตอนเช้าเหรอตุ่มเมื่อวัน
อืม
เพี่เอาซ่อนบอก
คันหัวพวกเลยตอนมือเปื้อนตม
เอาซ่อนให้น้องให้มันได้เก็บได้เศร้ามันบ่แดดพอดีน้องจะมาเก็บหอย
เอาแล้วปู่พี่เก่งไม่มาเหรอ
ปลาเนี่ยปลาได้ปลาเผาเด้อ
เจ้าส่งมาเจ้าแซ่บ
ครับสำหรับวันนี้เราก็จะนอนที่นี่นะครับ เราจะนอนนานะครับ แล้วก็ตอนเช้าตื่นมานะครับ เราจะเก็บปลากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราถึงจะแยกย้ายกลับบ้านนะครับ นี่ก็เป็นวิถีนะครับ ชุมชนนะครับของ ชาวนานะครับ ในช่วงหลังเวลาเกี่ยวข้าวนะครับ ก็พอจะมาจับปลากันนะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับ และคง จบกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า นะครับ